สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้พ่อเฮงกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผมมาตามแนวทางของคุณยายถึงนะครับ คุณยายถึงนี่เพิ่นไปนอนเฝ้าโลงศพนะครับเฝ้าคนตายเนิกมาเพิ่นก็ฝันนะครับ คนที่ตายไปมาบอกเพิ่นนะครับ มาบอกอาตัวเลขของเพิ่นสามตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยครับ
เป็นห้าก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้เลขตัวนี้ว่าซั่นดอกก็ว่า ขันน้ำมนต์อันเฮียนเขามือน่ะ
อืมบ่ได้เห็นน้ำแล้ว
ไปมือรุ้นมันก็ยังบ่ทันได้แตกอยู่เด้ยังเป็นตัวเก่าอยู่ ขันน้ำมนต์
อืม มันนั่น
อืม
เพิ่นเฮ็ดแต่มื้อแรก
อืม
เบิ่งบ่ได้ก็คือเก่าอยู่
อืม มันบ่แตก บัดนี้ข้อยไปคืนสองมาข้อยไปนอน ข้อยเลยฝันคือจังมันมาเว้านี่
ไผ
อัน
ไผเว้าผู้ตายเห็นบ่
เออ อัน หกสี่หกแล้วเลขมันย้ายจังมันวางสิแล้วข้อยเลยสะดุดขึ้น
อ๋อ
อีลานั่น
แสดง แสดงว่าผีบอกตัวเนี่ย
เออหกสี่หกแล้วย้ายว่าซั่น
หกสี่หกติ
ตัวเก่านั่นล่ะพะนะคือมันวางสิก็เลยหงเมียขึ้นหัวกูนอนอยู่หัวหีบมันมันโอ้บัดใดกูมานอนเฝ้าศพมันตอนพะลาหูเอ้ยไปซั่น มึงมาบอกเลขกูบอกไปซั่นข้อยก็บ่ฝันอีกเลย
อืม หกสี่หก
อืม
กับเลขกันขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์นั่น มันเป็นสามตัวสามนี่น้อยๆดอกแต่ว่ามนต์มองกล้อง
อืม
ตัว เลขเก้านี่ยืนพะวออยู่ ตัวอยู่สุดหมู่นี่มันเป็นเจ็ดก็ได้มันเป็นห้าก็ได้เขาวาจั่งซี้
อืม
ข่อยเพิ่นมัก ข่อยก็บ่มักคือหมู่ มันสิเป็นได้สองตัว คันบ่อันเก้าคันบ่เก้าเจ็ดก็เก้าห้าเขาว่า ตัวท้าย
บ่เก้าเจ็ดกับเก้าห้า
เออ
เอาตัดสองตัวเล่นบ่
เออ
เก้าเจ็ด เก้าห้าเอามันสิออกเก้าเจ็ดอีกอยู่บ่ฮะ
อืม จักแล้ว
เอาเก้าห้าคือดังแท้ปานนี้ มันสิซื้อ
เลขเลขเก้าห้าบ่มีในลอตเตอรี่
ได้บ่ บ่มีแล้วเขาเขาเก็บไว้เบิดแล้ว
ข้อยหาบ่ได้ อืม
เขาเก็บไว้เบิดแล้วเนาะ
ข้อยไปอั่น ธกสก็ว่าเดี๋ยวจักสองใบข้อยก็บ่ได้
อืม
เลขเก้าห้าวะ
บ่มีหาเบิ่งแล้วบ่มี
อืม
เพราะว่ามันดังตั้งแต่ออกใหม่ๆก็ดังเลย
อัน ยายหาตัวใดว่าซั่นผู้ขายว่า
อืม
โอ้ยแม่ใหญ่อยากได้เก้าห้าแม่ล่ะซั่นโอ้ย พอถามหนูแต่ที่แรกโอ้ยมันก็อยากเบิ่งตาเจ้าของนี่ล่ะว่าซั่นน่ะ
อืม
มันเบิดตัวแม่บ่หยังเด้ว่าซั่นบ่มีจักแผงว่าซั่น คันเลขเก้าห้าเด้ว่าซั่น
อืม
อันตัวอื่นใกล้เคียงนี่ ก็ เอารถเปียงว่าซั่นห่วยมันก็บ่มักนี่แล้วก็ว่าซั่นแหล้วเนาะ
อืมถ้าเทียมมันออกเก้าห้าไปซื้อเก้าหกก็บ่ได้เงินนี่เนาะ
อืม ก็อยากได้เนาะก็
อืม
ว่าสิเอาตัวมันอยากได้นี่แหล้วว่าซั่นเนาะก็เลยบ่ได้ซื้อจ้อย
ให้มันได้ตรงใจเจ้าของใครดีเนาะ
ข้อยก็วางซั่นล่ะ นี่แหล้วตัวข้อยมัก
อัน อันนี้คือ คืออั่นผู้ตายบอกเนาะ
เออ
อื ตายบอก
ยาย เพิ่นว่า
อืม
ขับไก่ขับคานนะ เลขอันตัวเก่านั่นล่ะพะนะ
อืม
เอาตัวเก่าจังไดฮะนี่ว่าซั่น หกสี่หกแหมว่าซั่น
อืม เนาะ
หกสี่หกมันก็สิเอาหกมันก็สี่หาบตัวเนาะ
มันสิหาบ่ มันสิบ่เป็นหกสี่เก้าจั่งซี้บ่
จักเดี๋ยว ก็ก็บ่พื้นฝันเนาะ
เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้ออือ
ขับไข่ขับค้ายังว่าคันว่าฝันกับแม่แม่นคันว่าบ่ฝันก็คือแม่นมันเป็นเพราะสงสัยนี่แหม
อืม
ว่าเป็นตูเป็นเต่าก็บ่แม่นแหมมันเป็นคือจังมันเว้านี่แหม อีหลาน่ะ
อืม
ข่อยเพิ่นนอนอยู่ในหันกับแม่ใหญ่ไร
ไปนอน
กับเด็กน้อยสองสามคนอีกิมอีมัดนั่นล่ะ
ไปนอนเฝ้าขอน
เออ โอ้บ่มีหม่องนอนนอนแม่นอวยหัวมาอั่น ลงศพน่ะเอายายนี่ก็เลยบ่ยับออกคือบ่ย้านมันย้านเฮ็ดหยังขอเลขน้ำมันเดี๋ยวว่าซั่นอึดอยากปานนี้ข้อยว่าจังซี่
อืม
เห็นเด้มือ
บ่ยับหนีเดะมีแต่สิยับเข้าเดะขอเรียกอย่างเดียวแม่นบ่
เออ หลงหลายแล้วสิเอาหัวไปหมุนพับเข้าพาเว้นบัดนี่หมุนใส่ก็หมุนว่าซั่นกูบ่ย้านจักเม็ดว่าซั่นแต่ว่ากูขอเลขว่าซั่น ข้อยก็เลยนอนเสียบไปข้อยเลยฝันคือจังเรามาเว้านี่นะ
อืม
หกสี่หกละยายตัวเก่าน่ะ
ผู้ตายบอก
วางสิเออ
ผู้ตายบอกหกสี่หก
ข้อยก็เลยหูเมียขึ้นโอ้โหหีบศพตัวนี้เพิ่นว่า
อือ
หามเอ้ยว่าซั่นกูฝันตัวนี้ว่าซั่นเออ
เหลี่ยมยาบๆอยู่
มันก็อยู่จั่งซี้เนาะนี่ก็ป้าเขาข้อยก็นอนอยู่นี่เนาะ
<laughs> เออ
ไม่ใช่ไรก็อยู่เทิงข่อยไปหั่น
อืม
แบบว่าข่อยนอนอยู่ใต้ข่อยผู้น้อยข่อยต้องนอนอยู่ใต้ตีนยาแม่นบ่ล่ะ
เออ นอนยับลงมา
เออนอนยับลงก็เพิ่นคันยับขึ้นไปหั่นผัดแม่นอีไผจังซี่นะ
อ่า
อีไผมันบ่ปาเฮาจักเที่ยมันก็ไปเป็นหมู่นั่นล่ะ
อืม
หมู่เดียวมันเนาะอีหลา เป็นหมู่เฮา ล่ะนอนอยู่นำกันแม่นยายไรกับอีไผ กับยายดมล่ะ
อืม
กับอีกิมอีมัด
ซุมลูกเพิ่น
เออ กับลูกเขยเพิ่นนั่นล่ะอยู่น้ำกูผัวเมียเขานั่นล่ะ
อืม
มีเท่านั้นล่ะเพราะยังอึ้งอ่างเพิ่นกับพูดอยู่กระท่อมน้อยเพิ่นพูด อยู่ใกล้ๆ
แต่ว่าเพิ่นบอกเป็นเสียงเพิ่นเลยแม่นบ่นี่
เออ
เสียงผู้ตายเลยแม่นบ่
เออ
เป็นหก
ยายพะนะ
สี่หก
อันเลขนั่นตัวเก่านั่นล่ะ ห้วยตัวไรน้อหานี่ว่าซั่นหกสี่หกแม่ยายว่าซั่น
อืม
กูว่าแม่นเสียงอีหลายกูเลยหูเมียขึ้นซั่นเนาะ เมียขึ้นโอ้ยบัดใดหามึงกูมานอน โอ้ย หูมาบอกเลขแล้วหานี่ว่าซั่น ข่อยก็เว้าสู่แม่ยายไล่ฟังอยู่เด้ พลามาซิมอยู่เด้ว่าซั่นเว้าค่อยๆว่าหกสี่หก
อืม
แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นล่ะก็ฟังไว้แน่ว่าซั่นว่า
เว้า เว้าสู่เพิ่นฟังนำอยู่
เว้าสู่แม่ยายไล่นั่นล่ะ จักแล้วเนาะแม่บอกวัดบอกบ่ถือเด้ว่าซั่น
อืม
หามันนอนเป็นหมู่ลูกหมู่หลานมันหามันให้โชคเขาว่าซั่น
อืม
ก็เลยมาเห็นอยู่ในขันน้ำมนต์นี่เลขงามอีหลี มันให้ยืนคล้องย่องอยู่สิเนาะเลขเก้าเนาะยืนคล้องย่องอยู่สิ
อืม
ตัวสามมันเหมือนมันมิ่งกิ้งอยู่สูงสูงสิ ตัวนี้มันผัดมาเป็นจังซี่แม่เป็นสีลางๆเป็นสีโง่ๆลงมาจังซี่แม่มันเป็นสีคอเหยาะมาจังซี่แม่
อืม
ข่อยเลยว่าห่วย เลขตัวนี้มันเป็นห้าก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้ข่อยว่าจังซี่
ก็เลยว่าห้าเจ็ด
เออ ข่อยก็เลยว่า
เรียกว่าเก้าเจ็ดเก้าห้า
ข่อยก็เลยว่า สาม เก้า เจ็ดก็ได้
อืม
สาม เก้าห้าก็ได้ซี่นะเลขสองตัวก็เก้าห้าห้าเก้าจังซี่แหม่
อืม เก้าห้ากับเก้าเจ็ดเนาะคัน
เออ
คันสองตัวเนาะตัดแล้ว
มันมันมัน อีลามันเพิ่นได้ห้าสิบเก้าเด้
อายุเพิ่นน่ะนะ
เออ
เอ้าอายุคนตายก็มาคือเลขทุไอ้เลขกัน
เอามันได้ห้าสิบเก้าปีมันท่านได้เงินเดือนเด้นั่น
ขันน้ำมนต์แท้ บ่โอ
เออ้
เพิ่งจะได้ห้าสิบเก้าปี
เออห้าสิบเก้าปีมันตาย
มันก็ซับกันตัวกับเลขขันน้ำมนต์คั่นน่ะ
เจ้า เออบ่ต่อบ่เติมมีหยังให้เลยเด้
ตัวเดียวกันเนาะ
ข่อยว่าเอ้า
เออ
กูว่ามันมึงได้กินเงินเดือนแล้วก็แล้วกู
อายุผู้ตายนี่อายุผู้ตายมันทอทอกันคือกันกับเลขขันน้ำมนต์
ได้ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า
อืม
อืมแต่ว่าเพิ่นบอกนี่หกสี่หก
ว่า เออ
เออคือบอกจังซั่นล่ะฮึ
อันนี้
ว่ามันสิออกบนกับล่างบ่เนาะบัดทีนี้
อันนี้เลขบักเขียเด้
เรียกบ่เกีย
อ่ะ เลขบักเขีย
อันใดเรียกบ่เกีย
อันอยู่อันหกสี่หกนี่ล่ะ
บ่
เออ
ปาดบ่เขียออกมาก็เป็นหกสี่หก
ห้อยบักเขียเอาไปเสี่ยงไว้ในหัน
เออ
ในใต้หีบนั่น
เออ
เขาเพิ่นว่าตัวใดมันเป็นหกตัวใดมันเป็นสี่โอ้ยสูกับเอาหยังเฮ็ดตาก็ได้ว่าอยู่
อืม
ตัวนี้มันเป็นสี่ได้นี่ว่าซั่นสูเบิ่งบ่มันยืนคล้องย่องแข็งแย่งนี่ว่าซั่น
อืม
ตัวนี้มันก็เป็นหกส่วนตัวสูว่าซั่นเห็นบ่มันโง่ลงโค้งอยู่นี่ปิ้นขึ้นมันก็เป็นหกตัวว่าซั่น
อืม
ปิ้นลงมันก็คือเลขเจ็ดแต่ว่ามันสิเป็นหกได้สองหลายคนเลยว่าจังซี่
อืม
ข้อยก็เลยมานอนเลยฝันซั่นดอก เลขบักเขียน่ะ
อืม
มันมีหกสี่หก
บัดอันนอนหลับแล้ว มาเข้าในความฝัน
เป็นสามเปียงสี่เปียงก็เป็นเลขตัวเดียวกันไหม
บัดอันบัดยาย มานอนแล้วบัดนี้บัดฝันว่าคนตายมาบอกหกสี่หก
เออเออ
เนี่ยมันก็ตรงกับเลขบักเขืออีก
ข่อยก็เลยว่ามันมันสิออกอยู่เลขบักเขียบ่ว่าซั่นมันคือมาว่าจังซี่ว่าซั่น
อืม
อันเลขนี่ขันน้ำมนต์ดอกอันอันว่า
ขันน้ำมนต์นี่เก้าเจ็ดกับเก้าห้า
เออ
แม่นบ่ ขัน
สามเก้าห้า กับมัน เก้าเจ็ดอันที่ตีมันตีได้สองตัวเลข
นะ
ตัวกอดตัวสุดนั่น
เอานี่สองเก้าซะละเนาะ เก้าชัดเจนเจ็ดกลายเป็นสอง
จักแล้ว
<laughs>
มันก็บ่คักปานใดเนาะ
มันสิว่าโอ้ยข่อยสิว่าตายมันสิว่าเด้
แนวเฮาก็บ่อันนั้นปานใดเนาะ
เออเฮาก็บ่เก่งปานใดเด้เนาะ
อืม มันพลาดเป้ามาสองสามงวดแล้วมันก็บ่มั่นใจปานใด
เอา เอา ตัวนี้ล่ะ
อืมสีเสียงเสียงไว้เอาตัว
เอาตัวเห็นเอา ตัวมั่นใจนี่ล่ะ
อันนั่นก็ได้เนาะ
อืม
แม่นบ่เฮาว่าไง
คนตายบอกไปตรงกับเลขบักเขือหกสี่หกเด้อครับ เด้อนะครับ แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์นี่คุณยายเพิ่นเห็นเป็นสามเก้าเจ็ดหรือสามเก้าห้านี่ล่ะเพิ่นว่าเอาสองตัวรถว่าซั่นนะครับ เลขขันน้ำมนต์นะครับ
ตัวหนึ่งตัวท้ายมันตีเจ็ดก็ได้ตีห้าก็ได้
อืมนี่เป็นแนวทางนะครับ เป็นความฝันของคุณยายเพิ่นไปนอนเฝ้าขอนพี่น้องเพิ่นนะครับ
ปูนายเลยว่ามาเบิ่งปูผู้ขาจะเข้าไปเบิ่งนี่หมาแม่แล้วว่าปูนายวัดป่านี่หมาแม่
อื ม
แม่ใหญ่อยากเบิ่งก็สิยากหยังค้านเข้ามาว่าซั่น
อืม
ผัดสิว่าปูบ่บอกเด้หวะว่าซั่นแล้วว่า
อันขันน้ำมนต์นั่นขันน้ำมนต์นั่นบ่
อืม
อื
มื้อที่แรกเลยล่ะ
ม